สวัสดีนะคะ วันนี้มาถ่ายน้องแรคคูน ที่หน้าบ้านอยู่ในกรง น้องแรคคูนอยู่ในกรงของน้องแซลมอน เพราะว่าออกมาหน้าบ้านน้องแรคคูนไม่ได้ผูก เดี๋ยวจะวิ่งไปไกลนะคะ น้องแมวต้องผูกต้องขังนะคะ เดี๋ยววิ่งไปเล่นไกล เตลิดเข้าป่าไป เดี๋ยวหาไม่เจอ นั่น นั่น เอามือ แตะน้องม่อน นี่แรคคูนนี่ก็ ซนเหมือนกัน แต่ไม่มากเท่าน้องม่อน ไม่มากเท่าหมา นั่น ดูท่านอนเด้ นอนในกรงสบายใจเลย น้องแรคคูน คลิปนี้เป็นคลิปของน้องแรคคูนนะคะ ต้องเน้นน้องแรคคูนเยอะๆ ไม่ใช่คลิปของน้องม่อน พัดลมเข้าอยู่ค่ะ ต้องเปิดพัดลม ขี้ร้อนทั้งคู่ แรคคูน แรคคูนตัวอ้วน ตัวที่วิ่งข้างนอกกรงนี่คือตัวประกอบในคลิปนี้นะคะ คลิปนี้เป็นของน้องแรคคูน เดี๋ยวปิดพัดลมก่อน เสียงพัดลมจะเข้า น้องแรคคูน ดูตากับแม่ทำงาน ตัวประกอบ เดินแวดกรงเลย ครับ คลิปนี้น้องแรคคูนเป็นพระเอกนะคะ ต้องอยู่ในกรงนะครับ ดาวร้ายเดินแวดกรงเลย ดาวร้ายม่อน น้องแร็คคูนจะตัวโตกว่าน้องมอนอีกเนาะ ครับ สวัสดีครับก่อน น้องแร็คคูนสวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ไหนมองหน้ายายดิหันมาทางนี้มา แร็คคูน จะมองออกไปข้างนอก น้องแร็คคูนจะมองออกไปข้างนอก ครับอยู่ในกรงก็ดีแล้วลูก ถ้าออกมาข้างนอกจะได้ผูกเชือกนะ อยู่ข้างนอกต้องผูกเชือก ไม่ผูกไม่ได้นะครับ เดี๋ยววิ่งไปไกลครับ รักหนูนะครับ น้องมุ่นน้องม่อนน้องมุ่น น้องม่อนต้องผูกเชือก ครับ ครับ อยากไปเที่ยวเหรอครับ เหว เหว เหวอยากออก เสียงเพราะจังเลย น้องเล็กคุณเสียงเพราะจังเลยเหว มองไปข้างนอก มองดูตากับแม่ แม่ของแรคคูน พี่เปาก็สวัสดีครับอยู่ในกรง อยู่ในกรงสองตัวอยู่นอกกรงตัวหนึ่ง หันหน้าหนีแล้วนะคะ ขอบคุณนะครับ ที่เข้ามาชมน้องแร็คคูน ขอบคุณมากนะครับ บอกดิ สวัสดีครับ น้องแร็คคูน สวัสดีครับ